อ่ะมึงถามมาเยอะแล้วอย่างนั้นบาปไหมอย่างนี้บาปไหมตั้งแต่กินข้าววัดบาปไหมใส่บาตรไม่ถอดรองเท้าบาปไหมกูถามมึงมั่งบาปแปลว่าอะไรวะ เออบาปมันแปลว่าชั่วแล้วที่มึงถามมาทั้งหมดนะมันชั่วไหมมันเป็นอกุศลตรงไหนไหมมันละเมิดชีวิตละเมิดทรัพย์สินละเมิดความสัมพันธ์ใครไหมมันโกหกหลอกลวงด่าทอส่อเสียดเพ้อเจ้อหยาบคายกับใครไหมมันคิดร้ายคิดอยากได้ของคนอื่นเห็นผิดเป็นชอบไหมมันเป็นราคะโลภะโทสะโมหะไหมถ้ามันไม่เป็นมันจะบาปไหมฮะอกุศลกรรมบทก็ไม่ใช่อกุศลมูลก็ไม่ใช่แล้วมันจะเอาที่ไหนมาบาปแยกให้ออกนะบาปกับกติกาเนี่ยกติกาเนี่ยมันจะมีเหตุผลของมันเหตุผลของการอยู่ร่วมกันอะไรแบบนั้นแต่ถ้ามันเป็นบาปเนี่ยมันเป็นสัจจะในตัวมันเองไม่ว่าอดีตปัจจุบันอนาคตอ่ะคนจะเกิดเท่าไหร่สัตว์จะเกิดเท่าไหร่จะปกครองด้วยระบอบประชาธิปไตยหรือเผด็จการหรืออะไรก็ช่างบาปก็ยังเป็นบาปตัวเดิมกุศลก็ยังเป็นกุศลตัวเดิมไม่ลดไม่เพิ่มไปมากกว่านี้พระพุทธองค์เนี่ยท่านทรงให้พระเนี่ยถือพระธรรมวินัยมันเป็นสองคำนะธรรมะธรรมะคือสัจจะคือความจริงแล้วก็วินัยวินัยคือกติกาพระที่วินัยดีแต่ไม่มีธรรมเอาไหมหรือว่าเป็นโยมที่ไม่ต้องอยู่ในปฏิโมกข์อ่ะแต่ว่าหัวใจเป็นธรรมอ่ะอย่างไหนเป็นประโยชน์ต่อโลกมากกว่ากันวินัยเนี่ยมันเกื้อกูลธรรมเป็นสะพานให้ธรรมมันไม่ใช่ตัวธรรมซะเองเราแยกให้ออกก่อนว่าอันไหนแก่นอันไหนเปลือกอันไหนเป็นข้อตกลงอันไหนเป็นสัจจะไม่งั้นมันก็ถามอยู่อย่างเงี้ยถามไม่รู้จบอย่างนั้นแบบไหมอย่างนี้บาปไหมตั้งมาแต่ละคำถามเนี่ยโง่ๆทั้งนั้นมึงเอามาจากคอมเมนต์แล้วไงอะคำถามดีๆน่าตอบมีตั้งเยอะแยะไม่เสือกเอามาถามมึงคัดหน่อยฮะแทนที่คนดูเขาจะมีสติปัญญาเพิ่มขึ้นดูคลิปผู้กองเบนซ์ไม่ได้หาอะไรเลยได้แต่คำตอบของคำถามโง่ๆเนี่ยมึงคิดว่าคนเขามีเวลาเยอะนักเหรอทำให้เวลาของคนอื่นเขามีค่าไม่ใช่มาถามหาอะไรไม่รู้ไม่ต้องมาทำหน้าเศร้าไอ้ห่าไม่เศร้าแล้วมึงร้องไห้ทำไมฮะซึ้งรถพระธรรมปิติขึ้นไงไอ้บ้ามันง่ายแค่ว่าอะไรที่เรารู้ว่ามันชั่วเนี่ยแต่เรายังไปทำเนี่ยเนี่ยเรารู้ทั้งรู้ว่ามันชั่วแต่ไปทำเนี่ยนั่นแหละบาปมันแค่นั้นยิ่งทำด้วยกำลังใจไซส์ไหนนะมันยิ่งบาปหนักเท่านั้นน่ะพระพุทธเจ้าถึงบอกไงครับนะไม่ต้องอะไรมากหรอกอยู่ในศาสนาเนี่ยนะสัพพะปะปะสะอักรนังความบาปทั้งหลายความชั่วทั้งหลายอย่าไปทำเพิ่มกุศลสูปะสัมปทาไอ้ความดีที่เราเคยทำที่เราชอบทำเป็นท่าถนัดของเราเนี่ยนะทำให้มันเต็มที่ทำให้ถึงพร้อมทำให้มันสุดสุดท้ายก็คือสจิตตปริโยทปนังนะก็คือทำใจใสๆไว้ทำใจตัวเองนะไม่ใช่ใจคนอื่นนะไม่ต้องไปเสือกเรื่องชาวบ้านเขามนุษย์มันแปลว่าผู้มีใจสูงดีเราก็รู้อยู่แล้วชั่วเราก็รู้อยู่แล้วจะมาแกล้งไม่รู้อิโนอิเนหาคำตอบไปเรื่อยเปื่อยอย่างนั้นบาปไหมอย่างนี้บาปไหมมันใช้เวลาไม่เป็นมันไร้สาระมีวาสนาได้เกิดเป็นมนุษย์แล้วเนี่ยดวงปัญญามันต้องระดับหนึ่งแล้วมันจะมาโง่เง่าเหมือนสัตว์เดรัจฉานนะกินนอนสืบพันธุ์ไปวันๆไม่ทำอะไรนะมันไม่ใช่นะเราเป็นมนุษย์แล้วปัญญาเราผ่านแล้วทำแค่นี้แหละนะละชั่วทำดีทำใจใสๆนะเป็นมนุษย์ที่มันสูงขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆท่านก็บอกแค่นี้เอตังพุทธานาศาสนังนะเมื่อพุทธเจ้าจะเกิดอีกกี่ครั้งมีพุทธเจ้าอีกกี่องค์ทั้งพุทธเจ้าในอดีตปัจจุบันอนาคตแล้วก็พูดเหมือนกันหมดไม่เกินสามอย่างนี้ละชั่วทำดีทำใจใสๆสรุปรู้ยังอะไรบาปอะไรไม่บาปเออ ความดีในใจคนมันมีมากกว่ามึงเชื่อเหอะนึกถึงหน้าพ่อหน้าแม่ดินึกถึงแบบว่าเราเจอหน้าพ่อหน้าแม่เราปุ๊บเรากราบท่านเราเอาเงินให้ท่านใส่ซองสักพันสักหมื่นนึงเนี่ยนึกได้ไหมเออเนี่ยความดีไหมอยากทำไหมเอออยากเจอพ่อแม่อยากกราบอยากกอดไหมอยากเอาเงินให้ไหมอาทีนี้มึงพอแล้วมึงถอยออกมานึกหน้าพ่อหน้าแม่เหมือนเดิมนะแต่คราวเนี้ยกระโดดถีบหน้าเลยเอาให้หงายท้องนะนึกได้ปะอ่ะโกรธใช่ไหมนึกยังไม่กล้านึกเลยนั่นเป็นแบบนี้เหมือนกันหมดนะไม่ใช่แค่มึงคนเดียวนะทุกคนในโลกเขาก็เป็นแบบนี้หมดให้นึกถึงสิ่งดีๆเขาก็นึกได้นึกถึงเร็วๆมันก็นึกไม่ได้โดยเฉพาะยิ่งเรื่องเกี่ยวกับพ่อกับแม่สรุปว่ามึงคนดีหรือคนเลวอ่ะเออคนอื่นเขาก็เหมือนกันอ่ะ